Full auto โอ้โห เรียบร้อยนะครับผม ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับวิดีโอนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับบีบีกันระบบไฟฟ้านะฮะตัวนี้บีบีกันไฟฟ้าจากค่าย Double Bell นะครับชื่อรุ่นก็คือตัว AK74N นะครับนี่รหัสรุ่นของเขา BYP-02B นะฮะกล่องของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตากล่องเป็นกล่องสีน้ำตาลนะฮะ เปิดกล่องกระดาษขึ้นมาก็จะพบกับตัวปืนนะครับ ข้างในของเขาก็จะมีแค่ตัวปืนนะฮะกับตัวแมกกาซีนของเขาซึ่งจะเป็นสีน้ำตาลนะครับทำออกแบบมาคล้ายๆกับเป็นหนังนะครับแต่ที่จริงเป็นพลาสติกนะตัวนี้นะแมกกาซีนยาวของ AK นะฮะ แล้วก็จะมีตัวปืนนะครับตัวนี้จะเป็น body ABS นะครับทำเป็นลายไม้สวยงามสมจริงนะฮะ ประกอบตัวแมกกาซีนเข้าไปกับตัวปืนนะครับหน้าตาก็ออกมาแบบนี้เลยดูดิบเถื่อนนะครับสายโจรชอบแน่ๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้เพื่อนๆที่ต้องการติดต่อสั่งซื้อนะครับสามารถสั่งผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับผมเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับหรือว่าถ้าต้องการเข้ามาซื้อที่หน้าร้านนะครับอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะสามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะครับแต่ว่าถ้ามาหน้าร้านร้านปิดวันอาทิตย์นะครับผมอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะเปิดตามเวลานะฮะก็สามารถกดติดตามนะครับ GPS มาได้เลยนะฮะร้านเราตาม GPS มาได้เลย ดูตัวปืนกันต่อนะครับหน้าตาของเขาสมจริงนะครับนี่งานสวยนะครับแต่ว่าเป็น body ABS นะครับทำออกแบบมาได้จำลองมาได้สมจริงนะฮะตัวนี้พิเศษนะครับพันท้ายสามารถพับได้นะครับ พับพันท้ายกดตรงนี้นะครับกดปุ่ม พับพันท้ายมาแล้วก็มาล็อกกับตัวนี้นะครับเขาจะมีตัวล็อก แน่นหนานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะล็อกแน่นเลยนะครับไม่หลุดแน่นอน นี่ก็กลายเป็นปืนพับพันท้ายเวลายิงก็ไม่เกะกะนะครับพับพันท้ายได้เวลาปลดก็ปลดจากจุดนี้นะครับกดตัวเดิมนะฮะ แล้วก็ล็อกนะครับผมเท่านี้ด้านหน้าของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับหัวค้อมของเขา สวยงามนะครับ หน้าตามีศูนย์เล็งหน้าหลังมาให้นะฮะด้านหลังศูนย์เล็งหลังสามารถปรับได้นะครับกดตัวนี้นะฮะปรับระยะ สูงต่ำได้นะครับนี่ปรับได้ แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้นะครับร่องสำหรับใส่พวกรางนะครับเพื่อจะติด red dot ในอนาคตนั่นเองนะฮะงานสวยดูข้างในนะครับตัวนี้พิเศษนะครับหัว nozzle ของเขาจะเป็นหัว nozzle CNC นะครับสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะฮะเป็นหัว nozzle แต่งนะอลูมิเนียม CNC เสื้อเกียร์กล่องไกอะไรพวกนี้เป็นเหล็กนะครับแข็งแรงทนทานนะฮะเรือน hop ใสนะครับฝั่งนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการปรับ hop นะให้เราเลื่อนตัวนี้มาดันแล้วมือล็อกไว้นะครับมันจะมีตัวปรับ hop ตัวนี้นะสามารถเขี่ยได้นะครับเขี่ยดันหน้าหลังตัวนี้ได้สำหรับปรับ hop ลูกมุดลูกเหินแล้วก็ลองยิงดูนะครับแล้วก็ปรับตัวนี้ค่อยๆปรับดู ตัวงานนะครับดูสมจริงจับถือก็โอเคเลยนะครับสำหรับตัวนี้สำหรับปืนแข่งขันนะครับหรือว่าจะตั้งโชว์ก็แล้วแต่นะฮะสำหรับวิธีใช้งานนะครับรุ่นนี้ไม่ยากนะฮะก็เพื่อนๆต้องสั่งแบตเพิ่มนะครับเพราะว่าในกล่องจะมีเฉพาะตัวปืนนะฮะอันนี้บอกไว้ก่อนนะมีตัวปืนกับแมกกาซีนเท่านั้น ส่วนที่จะแนะนำนะครับก็คือแบตเตอรี่นะครับนี่ แบตเตอรี่ แล้วก็ที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จผมแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่าไฟฟอกนะครับมันไม่ระเบิดไม่อะไรแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาจะมีตัวอะแดปเตอร์มาให้นะครับนี่ไม่ต้องกลัวไฟ spark แบบพวกของที่ชาร์จราคาถูกเลยนะฮะนี่ทนทาน เวลาเราชาร์จนะครับตอนแรกไฟตรงนี้มันจะติดเป็น3ดวงนะครับเป็นสีแดงนะแต่เมื่อเราชาร์จเต็มแล้วมันจะเป็นสีเขียวนะครับค่อยๆเขียวทีละจุดจนครบ3จุดค่อยถอดออกนะฮะพอสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมเราก็ต้องไปชาร์จแบตกันก่อนเลยนะครับอย่างแรกอย่าเพิ่งเล่นนะแบตเตอรี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบตสตอม1,100นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมลืมชาร์จแบตมานะผมขอใช้ไอตัวแบตรถไฟฟ้าผมนะครับแทนไปก่อนแล้วกันนะฮะขนาดเท่ากันนะ1,100เหมือนกันแต่ว่าคนละสีแบตที่มีจำหน่ายจะเป็นสีดำนี้นะครับสำหรับบีบีกันเลยมีลูกหัวกระสุนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์แนะนำถัดมานะครับก็คือกระสุนที่ใช้นะครับเป็นลูก 0.20 กรัมนะครับสำหรับบีบีกันอันนี้ลูกมาตรฐานนะครับสำหรับเล่นในสนามได้เลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้เช่นกันนะครับอันนี้แนะนำเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นแบบ High Performance นะครับก็คือปืนที่กระสุนแม่นแม่นกว่าเดิมนะครับของค่าย M-Top ไต้หวันเลยนะนี่ M-Top ตัวนี้จะได้ถึง 5,000 นัดเลยนะครับอันนี้ 1,000 นัดนะฮะนี่ก็ลองเลือกดูนะครับเหมือนกันนะแต่ว่าตัวนี้คุณภาพมันจะดีกว่า แล้วก็ถัดมานะครับกระสุนตัวนี้จะเป็นกระสุนเหลืองลูก 0.12 กรัมเพิ่มความเร็วกระสุนนะครับสมมุติว่าลูกยิงไปแล้วได้สัก 300-400 นะครับมันก็จะเพิ่มอีก100นะฮะประมาณ100 fps เพิ่มขึ้นแล้วก็ตัวนี้ลูกแก้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการยิงขวดอะไรพวกนี้ให้มันแตกนะเขาใช้เป็นลูกแก้วของ บีบีกันนะครับเนี่ย Airsoft นะฮะของ Golden Ball ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 0.28 กรัมนะครับก็ถือว่าน้ำหนักกำลังดีเลยตัวนี้ แล้วสุดท้ายก็คือซิลิโคนนะครับอันนี้บีบีกันทุกรุ่นต้องใช้นะครับในการฉีดเนี่ยดูแลพวกลูกยางต่างๆนะครับแต่อย่าไปฉีดเข้าไปใน gearbox นะฮะฉีดเฉพาะพวกเรือนฮอกอะไรพวกนี้ทำความสะอาดปืนหล่อลื่นปืนนะครับหรือถอดลูกสูบมาทำความสะอาดก็ได้นะใช้ซิลิโคนของบีบีกันเท่านั้นนะครับห้ามใช้พวกน้ำยาอเนกประสงค์ต่างๆนะ โอเควิธีการใช้นะครับให้เรากดตัวนี้ กดออกมานะครับมันจะมีฝาครอบนะกดออกมาปกติเขาจะใช้เป็นแบต AK นะครับวันนี้ผมใช้เป็นแบตประมาณนี้นะฮะแต่ว่าขอเลือกเป็นก้อนนี้นะเพราะว่าก้อนสีดำไม่ได้ชาร์จนะครับ ก็จะเป็นปลั๊กทามิยานะฮะปลั๊กทามิยาแล้วเขาออกแบบดีไซน์มาทำให้ใส่แบตได้หลากหลายนะครับสำหรับตัวนี้ แบตทันทา M4 ก็ใส่ได้นะครับ จากนั้นเราก็วางแบตเข้าไปนะครับประกบเก็บสายเรียบร้อยจากนั้น ใช้ตัวหลังเต่านะครับผม ครอบลงมา ประมาณนี้ เก็บสายให้ดีนะครับเก็บสายไม่ดีมันจะล็อกไม่อยู่เมื่อล็อกอยู่แล้วจับดูโอเคลอง test ยิงดูนะครับตัวนี้คือตัวปรับโหมดของเขานะครับปรับโหมดปรับ safe ถ้าอยู่บนสุดนี้เข้า safe นะครับเหนี่ยวไกปืนไม่ทำงานถ้าเอาลงมาล่างสุดนะครับแบบนี้จะเป็น semi auto อันนี้ปืนไม่มีกระสุนนะ เสียงแน่นนะครับถ้าตรงกลางแบบนี้ก็จะเป็น full auto Full auto ปรับขึ้นให้สุดนะครับถ้าปรับไม่สุดมันจะไม่ล็อกนะครับ นี่เห็นไหม แบบนี้มันจะมีล็อกนะแต่ตอนนี้มีสติกเกอร์อยู่ตรงกลางมันก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับต้องถอดสติกเกอร์นี้ออกก่อนนะอันนี้ semi full auto ต้องกลับเข้าไปแบบให้มันล็อกพอดีนะครับมันจะมีรูตรงนี้ นี่นะครับ full auto เมื่อยิง full auto เสร็จทุกครั้งนะครับให้เรากลับมาเคลียร์ยิง semi auto หนึ่งครั้งเพื่อให้ลูกสูบมันกลับไปที่เดิมนั่นเองนะครับจากนั้นก็เข้า safe นะวิธีการใช้งานง่ายๆนะครับส่วนวิธีการใส่กระสุนนะครับตัวนี้เราจะกรอกกระสุนใส่จุดนี้นะครับเดี๋ยวขอไปเอากระสุนมาก่อนนะแป๊บนึง โอเคนะครับผมกระสุนก็คือกระสุนลูก 0.20 กรัมนะครับมาตรฐานแต่ว่าผมใส่ในขวดนี้ไว้นะ ก็เปิดตัวนี้ขึ้นมาจากนั้นเราก็เทเข้าไปเลยนะครับ ใส่กระสุนได้ง่ายนะครับสำหรับตัวนี้เป็นแม็กปั่นลานนะครับ เราก็ใส่เข้าไป บรรจุเข้าไปอยู่ที่ประมาณ450นัดนะฮะถ้าจำไม่ผิด สำหรับแมกกาซีนอันใหญ่ของ AK นะครับเนี่ยบรรจุกระสุนได้เยอะเลยจากนั้นเราก็ปั่นลานตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นเฟือง ปั่นเข้าไปมันจะมีลูกกระสุนนะครับขึ้นมานะเนี่ยปั่นเยอะหน่อย กระสุนมันจะเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่นะนี่ขึ้นมาแล้วนะครับจากนั้นเราก็นำใส่เข้าไปโดยการใช้ด้านหน้านะครับมันจะมีบากตัวนี้ ใส่เข้าไปก่อนสำหรับ AK นะครับแล้วก็ดันข้างหลังเข้าไปกรึบแบบนี้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวมาลองวัดความเร็วกระสุนกันดูนะครับขอปั่นลานเพิ่มนิดนึงให้มันตึงก่อนนะฮะถ้ามันไม่ตึงกระสุนมันไม่ขึ้นนะเนี่ยเราปั่นตึงแต่ว่าไม่ใช่แน่นสุดนะฮะให้มันประมาณตึงมือนิดนึงนะฮะ ถ้ามันแข็งแล้วก็เราก็หยุดนะครับอย่าไปปั่นเกินเดี๋ยวลานขาดนะฮะ โอเค test ดูนะครับ semi ปึ๊บ ความเร็วกระสุน นี่นะครับ 395.5 399.6 394 397นะครับเดี๋ยวลองไป full auto ดู rate มันนะครับว่าได้เท่าไหร่ขอปรับก่อนนะครับปรับโหมดก่อน นี่นะครับก็ความเร็วนะครับ full auto อยู่ที่ 394.6 นะครับ rate ball อยู่ที่ 17.9 นะครับก็คือ 1 วินาทีออกมา 17-18 นัดนั่นเองนะฮะ โอเคต่อไปเดี๋ยวลองไปยิงเป้ากันดูนะครับผม บอกไว้ก่อนนะว่าปืนยังไม่ได้ปรับ hop นะฮะ ยังไม่ได้ตั้ง hop อะไรเลยนะครับผม ออกมาก็ลอง test ยิงเลยนะครับไม่รู้ยิงโดนหรือเปล่า ขอ semi auto ก่อนแล้วกัน ยิงฝาดูนะครับ โดนนะครับ อันนี้ขนาดเดิมๆนะครับยังไม่ได้ตั้งเลยโอ้กระสุนเด้งโดนตัวเองนะฮะต่อไปลองดูขวดนะครับกระป๋องน้ำยิงเข้าสบายแน่นอนนะครับความเร็วเกือบ400เลยแหละสำหรับตัวนี้ ขอ full auto นะครับ ปั่นลานกระสุนก่อนเดี๋ยวกระสุนขึ้นไม่ทัน full auto โอ้โหเรียบร้อยนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับผมยิงได้สบายๆเลยนะครับสำหรับกระป๋องหรือว่าความแม่นยำนะครับฝาน้ำนะโอเคสำหรับเพื่อนๆที่สนใจรุ่นนี้นะครับสั่งผ่านไลน์ได้เลยนะครับตอนนี้ก็มีของอยู่นะของมาไม่มากนะฮะ ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ